สวัสดีจ้า มื้อนี้ดอกกระเทียมเถาของเฮาก็บานเต็มที่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง มีฮอดแมงภู่มาผสมเกสรเนาะจ้า เฮาสิเก็บโลดล่ะจ้า แย่งแมงภู่เลยล่ะจ้า เพราะว่าเขาบานคักแล้ว ถ้าเฮาบ่เก็บเขาก็สิหล่นเนาะจ้า มาเอาไปเฮ็ดแหนมเห็ดนางรมหลวงกันโลดจ้าพี่น้อง เก็บเสร็จแล้วเฮาก็สิไปเด็ดออกเป็นทีละดอกเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเขาเกิดเป็นช่อเนาะจ้า บัดทีนี้ก็สิเอาเห็ดนางรมหลวงของเฮาเนาะจ้า ไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นฝอยๆ ชิ้นพอดีคำเนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่ฝอยคักดอกจ้า มักแบบใดเฮาก็หั่นแบบนั้นล่ะจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็เอาเห็ดไปนึ่งให้สุกเนาะจ้า แล้วก็พักไว้ให้เย็น บัดทีนี้มาเตรียมเครื่องกันจ้าพี่น้อง เอาขิงกับใบกระเทียมเถาเนาะจ้า ไปปั่นนำกันให้ละเอียดเลยเด้อจ้า ใบกระเทียมเถาเขานี่มีกลิ่นหอมแฮงคักเด้อจ้า ใส่กับแหนมนี่แซ่บสุดยอดเลยล่ะจ้าพี่น้อง ใส่เกลือใส่ผงนัว คลุกเคล้าเห็ดให้เข้ากันเนาะจ้า ซิมรสชาติแซ่บแล้วเฮาก็สิใส่ข้าวเนาะจ้า เพราะว่าข้าวนี่สิไปเพิ่มความเปรี้ยวให้แหนมของเฮาเนาะจ้า ใส่นิดนึงนี่สิแซ่บพอดีเลยจ้าพี่น้อง ห่อเสร็จแล้วเฮาก็สิมาเอาใส่กล่องโฟมเนาะจ้า เพื่อที่จะเก็บความเย็นแล้วก็จัดส่งให้ลูกค้ากันโลดจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า